เอ่อได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่า สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเออมาแล้ว ติดเครื่องเบนซิน วิดน้ำในร่องนะน้ำ น้ำผมซึมออกมาด้วย ไม่ได้อุรั่ว ก็เลยวิดน้ำเข้านาสักหน่อย นี่ฮะเครื่องเบนซิน ข้าวท้องแล้ว อากาศเช้าๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย สดชื่น พอได้อยู่หลายชั่วโมง น้ำก็ เยอะอยู่เนาะ เอาเอานั้นห้อยท้ายด้วยเดี๋ยวหางมันจมไปใหญ่ ในร่อง ร่องก็ยาวเหมือนกัน วิสัยอันเดียวพอ อันนี้น้ำเยอะ ไป โอเคครับ